นานเนาะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG นะครับพักสมองกับน้องปิม EP ที่98ครับผมเบิ้ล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 ตามเฉียบไปติดๆเลยนะครับผมกำลังจะเข้าสู่ EP ที่100นะครับสำหรับพักสมองนะพอแล้วนะครับผมไม่มีทำทรงทำเสื้อแล้วไม่ไหวแล้วนะครับนี่ผมนอนเวลา3ชั่วโมง4ชั่วโมงนะครับประสาทจะเสียห้ามบ่นทำบุญห้ามบ่นห้ามบ่น โอ้ย ทำบุญห้ามบ่นนะครับผมตอนนี้อยู่ในช่วงกำลังเก็บข้อมูลนะครับผมสำหรับคนที่สั่งเสื้อกันเข้ามาเนี่ยนะครับกำลังเก็บข้อมูลอยู่ขอบคุณมากนะครับผมสำหรับคนที่ทำบุญร่วมกันและกันโน้สำหรับเสื้อเฉียบเฉียบนะครับส่วนเสื้อพักสมองมีไหมเดี๋ยวทำมาขาย10ตัวพอ <laughs> ไปเข้าสู่รายการพักสมองกันวันนี้เราอยู่ในกลุ่มเอาไป5เฉียบนะครับผมกลุ่มดีขนาดเนี้ยทำไมนะพวกคุณถึงยังไม่เข้ากัน ชื่นชอบแฟนเพจไหนนะครับผมสามารถเข้าไป follow เข้าไปติดตามแฟนเพจนั้นๆได้นะจ๊ะก็จะเริ่มรายการ ถอดสมองทิ้งไปนะฮะต่อให้คุณเป็นคนที่ไม่มีสมองหรือว่าโง่เหมือนลุงก็ต้องถอดมันทิ้งและนี่มันรายการพักสมอง ไปวันนั้นพี่ยิ้มให้หนูทำไมคะกูไม่ได้ยิ้มให้มึงฟันกูเหยินสัตว์ ฟันหยิน ใช่ไหมเข้าใจใช่ไหมแล้วกูก็ไม่ได้หนาวด้วยเลิกล้อกูได้แล้วพี่ปิมวันนั้นเจอพี่ปิมหนาวเหรอทำไมวะฟันพี่ออกปากเลยฟันบวกปากเดี๋ยวหมัดกูจะเข้าไปที่หน้ามึง หนาวฟันออกปากอีเวนจากแฟนเพจสติเลยแฟนเพจใหม่นะเพลงผมให้เต้นระบำฮะไม่ใช่ล่อนเอว บาลาบัมบัมบัม เห็นเต็ม TikTok เลยที่ตัวเป็นเงาแล้วก็แบบว่า background สีแดงๆอะโดยรวมแล้วชอบอะ ขอบคุณน้องสไปซ์ฮะที่ใส่ท่อนนี้มาในเพลงให้พี่ได้เจริญหูเจริญตาขึ้นเลยใน TikTok ไปเลยแบมแบมแบม โดยรวมแล้วดี เธอนี่คือภาพสัตว์อะไรถ้าทายถูกนะเธอต้องมาเป็นแฟนเราหมาแน่นอนเขียวๆมีปีกแบบเนี้ยถูกต้องตัวเองเก่งที่สุดเลย ช่างคิดนะ มันเคยมีมุกอย่างนี้มาแล้วรอบเก่งที่สุดเลยตัวเองของเขาอะ มึงเพิ่งรู้เหรอ อย่าไปหาเหตุผลผมย้ำรอบที่ร้านรายการนี้มึงนั่งหัวเราะอย่างเดียวมึงมันมาขอคืนดีกูอะหนังสือเล่มเดิมอะยังไงมันก็จบแบบเดิมเว้ยเราก็ฉีกตอนจบออกไงมันคอมาแล้วไปก่อนนะเว้ย มันสร้างภาคต่อฮะ ใช้คำคมนี้ไม่ได้แล้วนะเวลาเราจะบอกเพื่อนเฮ้ยหนังสือเล่มเดิมอะมึงอ่านกี่รอบอะตอนจบแม่งก็เหมือนเดิมเพื่อนแม่งสวนเลย แล้วก็ฉีกตอนจบดิแล้วเราก็เขียนตอนใหม่เข้าไป <laughs> โบ แบ่งอาหารให้กูแดกด้วย เรื่องของแช ถ้าคุณอยากจะเล่นเกมนี้เก่งจงเข้าไปสู้กับคนเยอะๆอย่าซ่อนอย่ากลัวถ้าคุณเล่นเกมเอาแต่กลัวคุณจะไม่เรียนรู้อะไรเลยชาว กูตายคนแรกเลย <laughs> โอเคไหมชาว <laughs> 100/100อย่าว่าแต่ไก่เลยกูมองไม่เห็นปีกมันด้วยซ้ำ <laughs> โธ่ ขอเชิญครับ ขอเชิญ อ้อยฝึกวาดรูปซะหน่อย นั่นนารูโตะ ไอ้เชี่ยมึงดูเมียนารูโตะดิเช็ดแค่ มึงดูแคปชั่นเลยวันหยุดฝึกซะหน่อยอยู่ลืมวิชา ดีดี ดี จ้ะ เบาสมอง ชอบ ผมชอบอะไรอย่างนี้แหละมึงเมื่อวานน่ะออกไปซื้อของให้เมียเว้ยแต่กูลืมโทรศัพท์ไว้บ้านอ้าวแล้วมึงทำไงวะกลัวเมียรอนานไงจะโทรบอกว่าถึงแล้วเลยยืมโทรศัพท์พี่ยามหน้าหมู่บ้านน่ะเมียรับสายว่าไงคะที่รักแม่งฉลาดชิบหายเลยรู้ได้ไงกูโทรไปอ่ะฮะยามเลยเหรอกระบองเลยนะ ไม่ใช่ ไม่เคยได้ยินเหรอผู้หญิงเขาจะมีเซนส์ดีเขาอาจจะมีเซนส์ว่าเฮ้ยแฟนเราเนี่ยลืมโทรศัพท์ไปก็เลยยืมโทรศัพท์พี่ยามโทรมาพอฮัลโหลก็เลยรู้ว่าเป็นเราไง ได้ไหม นานเนาะ เคยได้ยินแต่เรื่องเด็กใหม่อะอันนี้เด็กเก่าอะและเก่าเก่าอะ นานมากแล้วเนาะ หัวเราะทั้งน้ำตา ตายตายไปเนาะ ดี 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 ตายไปดู ไอ้จะน้ำตาไหลเลย แปลกๆนะ ใช้เวลาไม่ถึงนาทีก็ต่อเสร็จแล้ว เบาสมองใจที่ให้ไปอ่ะเมื่อไหร่จะได้คืนไม่เคยบอกนะว่าอยากได้อ่ะ เขาไม่เคยพูดว่าเขาอยากจะได้นะ เป็นไรวะ พระจันทร์คืนนี้สวยจัง คุ้นๆน่ะ คุณเลยอ่ะ ไม่ใช่แถวบ้านผมเนี่ยเขาเรียกว่าข้าวโป่งครับผม แจก1999ฮะครูครับการบ้านข้อ2เนี่ยยากจังมีคำใบ้ไหมครับแบะ คนละใบ้ฮะเดี๋ยวรถก็เข้าศูนย์หรอก ถอจาน จะทำสีใหม่หรือว่าเปลี่ยนแม็กฮะเลือกเลย จากแฟนเพจ2020 ครับผม เก๋สวมใส่เสื้อสายเดี่ยวเดินในสถานที่เปลี่ยวยามค่ำคืนผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นโดนยุงกัดนะ และยุงลายมันเยอะด้วยระวังด้วยนะเก๋ ถึงว่าช่วงนี้ไม่ค่อยอัพคลิป YouTube เลยไม่ใช่อ่ะ โธ่เก๋ เบาสมอง คุณอย่าไปหาเหตุผลผมย้ำอีกครั้งอย่าไปหาเหตุผล เฮ้ยโอ้ยหนาวชะมัด โอ้ยบ้าเรามันคนอ่อนแอ เขาเรียกว่าเบาแอก็ได้ เป็นคนอ่อนแอ สมปอนนะ แง่ แง่ คนนี้แข็งแอ ต่อตัวเองฮะเราเลิกกันเถอะเขาอยากให้เธอเจอคนที่ดีกว่าความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวมีกิ๊กใช่ไหมตัวแทนจันโอชาจะลงทันแกเองเพราะงี้ไงกูถึงอยากเลิกกับมึง ทำเป็นเล่นทุกเรื่อง จันโอชา ผมทำรายการนี้เยอะประสาทผมแม่งเสียนะผมจะบอกให้ด้วย เรื่องของเชฟ ต่อไว้แก้โจทย์ไว้แก้ง่วงเอาไว้แก้เหงา คนแม่งต้องเอาไปใส่ใน TikTok แน่เลยแล้วก็จะมีเพลงขึ้น I'm sorry เห็นมาหลายคลิปแล้วนมจืด ปั่นจักรยานเหนื่อยมาโชคดีเจอตู้ปันสุข สุขล้นเลยฮะ ระวังอะนอนอยู่มีคนมาทวงนะ เอาน้ำแดงกูคืนมา ตู้ปันสุข ไอ้เย็นนี้แดกเหล้าเปล่าไม่ไปอ่ะเฮ้ยตอบเร็วชิบหายทำไมไม่ไปอ่ะคิดถึงเมียอยู่บ้านเดียวกันทุกวันคิดถึงอะไรนักหนาคิดถึงหน้ามันตอนไปขอคิดถึงคำด่าของมัน คิดถึงว่ามันจะงอนกูยังไงคิดถึงตอนมันโพสต์ด่าในเฟซ คิดถึงตอนมันถือมีดบุกไปที่ร้านแค่คิดก็สยองแล้วรักษาชีวิตไว้มึง สู้ๆฮะคุณผู้ชายฮะสู้ๆฮะ ชีวิตอันนะ ผมชอบตัวเองตอนเล่น Free Fire จังดูตลกดีแต่เขาไม่ชอบผมเลยพี่ทำไงดีก็ปกตินะ แล้วเฟซกูด้วยฮะขยันแคปนะพวกมึงเนี่ย อย่า ไม่ใช่มึงคนเดียวหรอกคนดูก็เป็นแบบมึงนั่นแหละ รับ add ไวมากเลยอ่ะ thank you จ้าครับทำไรหรอเรียนโอเคสู้ๆนะโรงเรียนไม่ปิดหรอเรียนรู้เพิ่มเติมอะบอกอะ เรียนรู้เพิ่มเติม เชี่ยแล้วเนี่ย โอเคครับผม part นี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับผมสำหรับ EP 98 แล้วนะครับ EP 100 มีเสื้อไหม ต้องถามคนดูว่าอยากให้มีไหมคอมเมนต์แล้วกันแต่ทำคงไม่ได้ทำเยอะแล้วล่ะคงจะทำจำกัดจำนวนครับเพราะเนี่ยผมนั่งรวมยอดกับแฟนเนี่ยนะครับ3วันนะฮะยังไม่เสร็จเลยนะครับผม แค่คิดก็สยองเลย เอาเป็นว่าถ้าจะทำเสื้อพักสมองเนี่ยก็จะทำจำนวนที่น้อยแล้วกันนะครับถ้าสมมติว่ามีคนสนใจจริงๆอะนะสมมติว่ามีคนสนใจแต่ผมอะตั้งใจว่าจะทำมาใส่อยู่แล้วนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์ Subscribe ช่องที่สำคัญเลยกดกระดิ่งด้วยเจอกัน part ต่อไปท่านผู้ชมมีความสุขรักษาตัวเองดูแลตัวเองให้ดีนะครับ อย่าประมาทไปไหนมาไหนใส่แมสนะท่านผู้ชมนะ